สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube เหมียวลักขณาสุบุทุกคนจ้ะพี่น้อง <laughs> ตามภาพเลย คนหน่อยบ่ยอมนอนพี่น้อง เสดิร์ดมาเป็นออกมาโน่นนั่นน่ะ
มื้อนี้ออกมาอยู่ร้านมื้อนี้ออกมาร้าน
ออกมานอกทุ่งมันนี่เป็นเสียงรถเสียงล่าหลายๆ ก็เลยบ่นอน เพราะว่ามันยังว่าติเพราะว่าว่าลูกนอนว่าสิไปเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งซะเด้อนั่น
ว่าสิไปเอาอั่นปลาโต่งปลาอั่น
อืมว่าสิพาไปเบิ่งอันปลาที่เขาตรงไว้
พอ พอดีอั่น ใกล้สิเกี่ยวข้าวเลยปล่อยน้ำออก ปล่อยน้ำออกแล้วก็เลยว่า มันพอมีปลาแล่นเลยฮะเที่ยมัน
อืม ก็เลยสิไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องว่า ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะอยากเห็นบรรยากาศจังซี่แล้วคิดฮอดบ้านเนาะแล้วโอ๊ยเดี๋ยวถ่าซันนี่หน่อยนอนก่อนพะนะ
ไปเห็นจั่งซี้ แต่เช้าเท่าค่ำ
เสดิร์ดเสดิร์ดพี่น้องเสียงรถนี่ก็เลยได้อุ้มไว้สิจังนอนหลับเดี๋ยวนี้ ก็เลย
จั่งซี้หมดมื้อ
อืมก็เลยบ่ไปดอกค่ะค่าคนหน่อยก็บ่ไปดอกมันแดดมันนั่นน่ะ
เออถ้าเดี๋ยวนี้
เพราะว่า
สี่โมงห้าโมงแล้วก็สิค่ำแล้ว มันสิค่ำอะ
ฮ่าฮ่า
ยังบ่หลับอยู่
กินตับ
ก็สิเลยสิได้ไปเอาผู้เดียวคือเก่าพี่น้อง
เดี๋ยวจะให้ ไอเชนไปพาพี่น้องไปเบิ้งตรงป่านะพี่น้องเด้อ
เออไปแล้วก็สิขาตั้งกล้อง
อืม
เทิงตรงเทิงอันนั้นแหละ พวกแนวอุปกรณ์ก็เตรียมไว้พร้อมนะนั่น นี่ ถัง แนวตัก เตรียมไว้พร้อมหมดแล้วไปเอาก่อนแล้วจั่งเมียบ้านเลยเอาเขาเมียในบ้านพร้อม
อืมอืมอืมเอาโดนปะ
บ่บ่โดน
เออแป๊บเดียวไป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 
พาพี่น้องไปเอา อันนี้ให้อมเอาลูกอยู่นี่ล่ะ กำลังใจเฮ็ดหยังบ่ได้
ไปไปเลยพี่น้อง
ยากเลย อยู่ใกล้ๆนี่เด้อครับ อยู่ใกล้ๆร้านนี่ล่ะ ที่ว่าสิไปเอาแต่โดนน่ะพอดีลูกค้าทยอยเข้ามาเรื่อยๆ เห็นบ่ พุ่น ไต่พุ่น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  โอ้ย ปลามันปลามันสิลงเหรอ นี่ สิลัดเอาจังไดมันจังสิบ่โดดขึ้น จังสิมีปลาอย่างแน่ดอกพี่น้อง ก็เฉียงหน่อย น้ำมันสิเบิดหรอก พอปล่อยปล่อยหนีออกจากนี่ ให้มันหนีจากเขา บ่ทันได้มาเบิ่งจักเที่ยกันนี่จักสิมีหยัง แต่มื้อเช้า โอ้ มีหยังตัวนี้ โอ้ยมันออกมาแล้วนี่ ถ้าหนอกไหมปลาความ ตัวซ้ำโปรตีนผมไหม ย่างสมองโอ้ยสิได้ โอ้ยพี่น้องว่านี่พี่น้อง ว้าย เสียวไว้เฮ้ยสิจังไรนี่โอ้โห บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งมันครูบออยู่บ่หั่น บ่ได้นอนเอ็ดเป็ดอยู่หน้านี่ไหม หน้าดังนี่ไหม ป๊าดพุ่น ตรงไว้อีกพี่น้อง โอ้ยบ่ได้ปลา เพราะว่าหันได้ ปลาอยู่หน้าตรงก็หลายอยู่ดิ บ่ได้ ประมาณ กบครับ โอ้ย บ่ได้ปลา เบิ่งหน้าได้ กบ
อุ้ยตัวใหญ่เลยอะ เอาปลาก็ได้
ปลาไปใส่บูหมดเช้าละเห็นไหลได้อวันนี้มันกระเด็นออก ปลาได้จักหมกหนึงนี่แหละ นี่ปลาคอหน่อยปลา ถ้าปลาลูกคอกได้หมกหนึ่งได้ประมาณหมกหนึ่งแต่ว่า นี่กบ
อันนี้คือกบหน้าบ่
กบหน้า กบหน้านอนอิดเปียดอยู่
เพื่อ
บ่ได้อยู่ในด่างเด้ อยู่นอกด่างพุ่นเด้
มันสบายใจเฉิบเลยสิ
เหลียวเห็นพอดีงั้นสิเอาไปปล่อยสาบุ
ไว้มันก็สิอยู่อยู่สิเพิ่นบ่ออกมาคือเอาแต่
จักแล้ว อยู่สาก็มีอยู่สองตัวนี่
แล้วแต่ละ มก
นี่นะครับจะสิเฮ็ดจังไดกิน
มกเจ็ดปี
ให้สิขังไว้ซะก่อน ขังไว้ซะก่อนเนาะ ปิดฝาไว้ เดี๋ยวค่อยแง้มบ่คันคัน คันแม่ว่าปล่อยก็จังปล่อย
อืม
แม่ว่าสิเฮ็ดกินก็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 เฮ็ด
บ่ต้องหักคาง
บ่ต้องหักขามัน ปาด ว่าสิเอาปลาบ่ได้กบพี่น้องเอ้ย
นี่ก็ยังอยู่ ยังอยู่หม่องเก่าอยู่
นี่ก็อยู่หม่องเก่า ซันนี่เอ้ย
เอามาตีปากเลยจะบอกเร็ว
อบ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 
ๆยาน
อบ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 ตัวบักใหญ่เลยดอกเอฟเลย ตัวบักเอฟเลยหัวน่ะตัวบักใหญ่ เดี๋ยวสิเอาแบ่งแบ่งปลาไป
พี่พ่อ
เอาเบา
ใส่ปลาเบิ่งปลากัน
อืม
เออปลาเค็งปลาเค็ง
พอได้กินได้อยากคาบนี่พอได้ซื้อแล้วพี่น้อง
แม่ควรจะขังไว้ก่อนจ้ะ
เอาปลานี่ดิ
เดี๋ยวให้ว่ามันกบ
เอาบอกกับพี่น้องถ่ายแล้วว่าเอานี่ไปขังเลย
เฮ้ย นี่ละพี่น้องลมดีดีจ้ะอยู่ร้านผู้ใดไกลไปไกลมากกับมาแวะได้อพี่น้องเด้ออยู่ร้านนี่ล่ะลมดีดี ลมเบิดมือ จนหนาว หาวคือพี่น้องเบิ่งและบัดนี้ มันเป็นหน้าแล้วเราสิเกี่ยวเขาเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิมานอนหน้าเฮ็ดอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งจากมือก่อนมานอนหน้ามาซิดเบดเนาะบรรยากาศเย็นเย็นๆจังซี่เนาะมาซิดเบดนอนหน้า อีหลีเด้บรรยากาศมันได้อีหลีโอ้ย จังไดกะพี่น้องผู้อยู่ทางเมืองนอกเมืองนาเด้อ นะคะแกสิคิดฮอดบรรยากาศจังซี่อยู่บ้านเฮาเด้เนาะ เดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยวหนูสิถ่ายบรรยากาศแบบนี้ให้เบิ่งพี่น้องทางกรุงเทพกรุงไทยมื้อนั้นล่ะแบบว่าช่วงจังซี่ก็บ่ได้กลับมาบ้านแม่นบ่ล่ะ จังซี่โอ้ดีเด้บรรยากาศลมจังซี่ดีๆอยู่ทุ่งนาจังซี่ดี สนิทกันนอนบ่ฮู้เมียเลย ว่างบ่ได้เด้อพี่น้องว่างก็เงียบโลดเพราะว่ามันเสียงดังมันบ่คืออยู่ในเรือนมันบ่คืออยู่ในบ้านเสียงมอเตอร์ไซค์แล่นกายเห็นลูกค้ามาสิเพิ่นก็สะเดิดตกใจอะนะ เมื่อคืนนั่นนอนบ่เป็นหลับเป็นตื่นนอนทีละ สองนาทีสามนาทีก็สะเดิดขึ้นคันแต่ว่าคันอุ้มก็ คันอุ้มก็ไคแน่นอนหลับโดนพี่น้อง กำลังสิตื่นแล้ว
แค่ที่สิได้
หึ
ปลามันเศร้า ยาเดี๋ยวให้รอบเศร้าว่าว่าท่านยามกันเลยว่าจะเอารอบแรกมัน
จิ
มันเศร้าหลายมันหลายบักครั้งเลย
เอามันมันมันออกได้ไหนมันออกไปเลยคือมันแล่นขึ้นมาทางเก่า
มันเต้นแสดงว่ามันเต้นให้มันแรงขึ้นบ่
มันเป็นตาออกได้บ่สัน
นะ
มันเป็นตาออกออกได้บ่
เอาจะซุ่มทางนอกตรงนี้ปลาคอทางนอก
ต้องเอาวิง
อาจจะทางอื่นแต่ว่า
ต้องเอาวิงมัน มาสอนเอา ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมช่อง YouTube เหมียวลักขณาด้วยจ้ะเด้อช่วงนี้ก็บ่ค่อยบ่ค่อยมีคลิป ดีๆให้พี่น้องเบิ่งมาได้ดอกก็มีแต่คลิปบรรยากาศอยู่น้ำบ้านน้ำเฮียนน้ำซ่านนี่แหละพี่น้องเพราะว่า
เขาไม่ได้ไปใส่เนาะ
บ่ได้ไปไสจ้ะคุณละคนหน่อยแข็งแรงขึ้นก็นี่จักหน่อยหรือว่าได้ออกไปลองไปล่ำก็สิเดี๋ยวมีคลิปดีๆคลิปสนุกสนานคลิปกับพระเอกเบลนฤดลที่ทุกคนรอคอยเดี๋ยวได้เห็นแท้แน่นอนหลายๆคนบอกว่า
เร็วๆหน่อยนั่งสิมาอยู่
อยากเห็นคลิปอยากเห็นคลิปแกล้งกับพระเอกแกล้งพระเอกเบลนฤดล
นั่งสิมาอยู่
อืมเพิ่นอยากเห็นเพิ่นว่าเพิ่นว่ากัดกันม่วนเพิ่นนะบ่ได้กัดกันเด้อด่ากันอีหลีนั่นล่ะพี่น้อง ด่ามันโหลดมันปากเก่ง
ไปเอาละไปลาดิ
เดี๋ยวเข้าบ้านก็พี่น้องจะได้ไปอาบน้ำให้คนหน่อยแล้วเด้อพี่น้องขอบคุณที่ติดตามช่อง
ออกไปในบ้านแล้ว
YouTube เหมียวลักขณาด้วยจ้ะเด้อมื้อนี้ต้องไปแล้วเด้อบ๊ายบายบ๊ายบาย ค่ะ